เอาว่ะ เราจะมาเปิดกันว่ะ
ย้อยย้อยย้อย
นี่ตัวที่เทพที่สุดว่ะ ไป
เองตอนนี้เก่งสุดในเกมแล้ว
นี่กี่โลแล้วนี่เปิดเองเปิดไปกี่โลแล้วนี่
เปิดไปสิบไหมอ่ะน่าจะสิบแหละเพราะครั้งที่แล้วกูอยากได้สายุอีกตัวหนึง
อืม ฮ่าเราเริ่มต้นที่ห้าโลก่อน ห้าโลแรกก่อน
เฮ้ยงั้นสิบโลสิบโลสิบโลไอ้ฮะโลแรกเอาเลยโลแรกเอาเลย
เฮ้ย ห้าโลแรกก่อน <laughs> ออกออกจีน <laughs> นิ่ง
เอ้ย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 เอามาก็ดี
<coughs> ไปห้าโลแรกว่ะเฮ้ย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 
ว่า สาระตัวแรก
เอ้ยเอาว่ะแล้วเดี๋ยวนะพอกูเล่นไอดีตัวเองไม่ออก
เอ้ย สาระนะ
เออ
เอาว่ะมีซิมแล้วว่ะต้องมี ไรเดนแล้วว่ะ
นี่ถ้าออกสิบโลแรกนี่แบบไอ้เหี้ย ลบไรเดนทิ้งไม่ได้เหี้ยเกมเหี้ยนี้
โอ้ดูก้าวร้าวจังวะ เย็นเย็นก่อนไอ้ชาย
อืม มันมันเพิ่งห้าโลแรกๆ
แล้วก็รอรัวๆ แล้วก็รอ
จะออกมาเร็วได้ไง
ก็ปกติอะ แต่แต่ครั้งนี้ขอแบบเหมือนครั้งหย่อยได้ไหมแบบหกสิบโลออกเนี่ย
อ่ะเรา
เฮ้ย
ห้าโลแล้วว่ะ
สิบโลแล้วว่ะ
สิบโลไปเลย ยืด ยัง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 
เย้ย ขอมีเยอะ
<coughs> ยังยังยัง
ๆเอาหมีมาเยอะเอาปูบ้ามาเยอะ
แล้วแบบออกสี่ดาวรัว
เย้ยอันนั้นก็โกงเกิน
แย่ละเออ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ โอ้ไม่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 แสดงว่าสี่ดาวตัวต่อไปก็หน้าตู้แล้ว
เจ๊ อืม
อะไรวะนะมึงออกตุดเดชเป็นชายนายน้อยกูก็ไม่เสียใจเท่านี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยสวยนะเนี่ยเนี่ยสวยนะเนี่ย
โอ้ยเป็นภาพที่งดงามอ่ะแบงค์
สวยนะเนี่ย ไปอีกสักสิบโล
เฮ้ยได้สี่ดาวเยอะจัง ตัวสี่จากไหนวะน่ะ
เฮ้ยเอ๊ะเด้เด้เด้
เนี่ย
อาวุธก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็แย่แล้ว
จริง
<laughs> ไม่การันตีด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ยสุโคต
โซโค้ดว่ะ
เอาน้องหมีมา ขอขอน้องหมีมานั้นก็ซาร่าได้ปะ โอ้ย เอามาตีเลยนะครับ
เฮ้ย ไม่มีว่ะ
นี่ทำนี่ มึงเก่าอ่ะมึงเก่าอ่ะตอนเนี้ย
Let's go
เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรวะ
ไม่เฟียสเลยว่ะ
นี่กี่กี่โลนแล้วเนี่ยกี่โลนแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเลย
สามสามสิบห้าสามห้าสามห้า
สามห้าใช่ไหมโอเค
ให้โดนถัดไปได้แล้วเนี่ยจะโดนถัดไปได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่สามห้าดิน่าจะสี่ห้าแล้วโอ้ย
มันทำไมมันเลยแบบนี้มันน่าเกลียดว่ะอาร์มชิบหายแล้วล้างขึ้นมาแล้ว
เปล่าหลุดเลทหลุดเลทอันเนี้ยเดี๋ยวตัวต่อไปได้แล้วเว้ยทำไมทำไมกูหลุดเลทสี่ดาวหน้าตู้วะกูไม่คิด
เออ
เออสี่ดาวกูกูไม่ได้แถมเลยใช่ไหม
เออ
<laughs> โอ้เช็ดแล้วไงเหลือสี่สิบ
ไม่มีอยู่จริงไอ้อามไอ้เหี้ย นึกว่าทองแล้วนะ
อ๋อ
ทองที่สี่สิบไหม
ครึ่งทางเอ้ยเกินครึ่งแล้วมั้งเนี่ย หกสิบโลเนี่ยหกสิบโลเนี่ยหรือเปล่า ไม่รู้ห้าสิบโลห้าสิบโลห้าสิบโลนะห้าสิบโลเอ้ยสุโขท
เอ้ย อะไรครับเนี่ย
มันได้หน้าตู้แล้วอ่ะมันได้หน้าตู้อยู่แล้วแต่ว่าเฮ้ย
เอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยสองตัวแล้วนะสองตัวแล้วนะ
แถม แถมแถม
อีกสักตัวไหมอ่ะอีกสักตัวไหมอ่ะ
เฮ้ยมันมาหลุดเลยแบบนี้วะน่ากลัวแล้วอ่ะ
ฮะยัง
ตู้ที่แล้วตู้ที่แล้วไม่เหรอไอตัวเนี้ยกูจำได้นะอยู่ตู้ที่แล้วแบบ
เออใช่
ไม่ไรไม่ไรได้ได้เศษเยอะได้เศษเยอะ
เลดโซน ทองมาอุ้ย
เฮ้ยเจ็ดสิบหกเฮ้ยออก
เฮ้ยมาแล้ว
เชี่ยมาเร็ววะเนี่ย
เร็ว ออกเร็วเฮ้ยเจ็ดสิบโลเลย
มาเร็ววะเนี่ย เห็นไหมเราบอกแล้วเว้ยว่าเราแม่งกดแล้ว
อ๋อ
ได้แน่นอนเว้ยได้แน่นอนเชื่อกูได้แน่นอน
มาโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไงเชื่อยังไอ้เหี้ย กูกดแล้วกูได้โคตรเร็วอ่ะกูไม่เคยถึงแปด
เฮ้ยกู
จริง
สิบเลยเว้ย
เสียว เฮ้ยกูเสียว
ไอ้เหี้ยนี่ลูก
เอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็
ไอ้เหี้ยมาเร็วมันดีลุกจี้เลย
จีสัส
ไอ้ กูเอ้ยแถมอีกตัวแถมอีกตัว
นี่ไงแถม
แต่ก็แย่ละแย่ละ
แมวแถมทองอีกตัวนึงแถมทองอีกตัวนึง
แย่ละแม่ง
เฮ้ย โอเค อาม
เอา เพลงไอ้เหี้ยละ <laughs> ตีสองกันอะ ไอ้เหี้ยแบงค์มันเป็นอะไรวะไอ้เหี้ยแบงค์จีนกูดีลุกอ่ะเกิน
รหัสมันตั้งไว้อยู่แล้ว
ไปละไปละไปละอย่างไรก็เกือบละเดี๋ยวการันตีละเฮ้ยไม่ใช่การันตีละรอบต่อไป อะไรวะน้าดีนะมันหลุดตอนเจ็ดสิบไม่หลุดตอนแปด
เอ้ยมันมันยังมีโอกาสออกอีกไหม
เฮ้ยทาระได้อยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูรู้สึกว่าถ้ากูเล่นไอดีตัวเองกูจะเป็นอย่างนี้วะ
หลุดแล้วกูหลุดเลทแบงค์กูแตกแล้ว
เชีย เชียมีทหารแตกแล้วหนึ่งคนน่ะ
ไอ้เหี้ยกู ลงเลทมาตลอดกูไม่รู้ว่าหลุดเลท แบงค์
เชีย
ไอ้เหี้ย
เชียเชียเชียละเชียละ
เอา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 ชนะไปปลอบไปอีกตัว
ไอ้หมีโอเคหมีครบแล้วสี่หก
ไอ้หมี
เชียละเชียละ เชียละ
แล้วแม่ไหวเปิดกี่โมงนี้
ฮะ
ไอ้เปิดกี่โมงนี้
แบงค์เศษเกลือยังมีแบงค์เศษเกลือยังมีนั่นนั่นนั่นเห็นไหมสามสิบเก้าเศษอ่ะ
เนี่ย โอ้ โห
ไม่อยากแลกอาวุธเลยเหรอเพื่อน
อืมแรงวุ้นคืออะไรวะ
เอาหมดเลยเหรอเอาหมดเลยใช่ไหมโอเค
เอามาเลยเอามาเลย อาวุธมันพวกนี้ ว่าไปใช้อันอื่นนี่คุ้มกว่าอีก ได้หมดแล้ว
อันนี้ได้ไปแล้วใช่ไหมโอเค
กดด้วยเพชรเลยสิบเมตรสิบเมตรน่ะ มีสองมีพันสอง
อ๋อ เฮ้ย
ไปเลยเออกิโลแล้ววะเนี่ย
หลับตาไว้อามหลับตาไว้
มามามาทอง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 
เย้
สามสิบโลแล้วสามสิบโลแล้ว
สามสิบโลละสามสิบโลละ
เอ้
เฮ้ยกูว่า
ย
ได้อีกโลนึงได้อีกโลนึง เฮ้ยจุ่มทีละโลนเปลี่ยนจุดไหมเปลี่ยนจุด เปลี่ยนจุดไม่ทันแล้วป่ะเยี่ยมันหลุดเหไปแล้วอีกหลาย
ครบโลไปแล้ว
ยังไงเลยเจ็ดร้อยกับอีกโลนึง ต้องได้สีได้อีกตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่ง ขอซาร่าไม่ได้วะอะไรวะเกม ไม่ใจเลย
เออ
ยังไงอ่ะเอาไปซาร่าเอาซาร่าไปเอาซาร่าไป
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้นะถ้ามาเป็นบลุ่มนะเรียบร้อย
เห็นไหมเป็นไงครับเป็นไงครับเอาซาร่าไปเอาซาร่าไป
เฮ้ย
ให้ให้ให้ ถือว่าปลอบใจ สีทองไปอีกนะเอ้ยยังยังยัง
ขอเล่นไม่ได้วะเปลี่ยนจากซาร่าเป็นอะไรเล่นไม่ได้เมื่อกี้
เชียร์ของกูต้องเป็นจีนแน่เลยว่ะสี่ห้าแล้วนะ
เฮ้ยแม่งห้าดาวสองสองเฮ้ยเกือบสองตัวติดนะเออ
อ่ะ
อันแรกของกูเลยมึงน่ะ
อ้าม อ้าวของกูของกูต้องออกจีนแน่แน่
อันแรกของ <laughs> ไม่ต้องห่วงเว้ยไม่รอดแล้วแหละ
เฮ้ยเปิดเปิดวันแรกอาจจะไม่ดีนะ
เฮ้ย
เออ
อะไรอะไรเฮ้ยเหลือได้อีกโลนนึงได้อีกโลนนึง เหี้ยมันส่งเวลาเรื่อยเลยตัดเดี๋ยวได้อีกโลนนึง
ว่าเดี๋ยวได้ออกจริงไหมเชื่อปะ
ไม่ออกแล้ว
สีทองไหม ก็ว่าไป
ได้สิบโลนนะ
หืม
ได้สิบโลนะจะเปิดเดียวอันเนี้ย
เอาดิสิบโล
อ่าเปิดเปิดเปิดกดกดกดสิบโลกดสิบโล
กดสิบโล
เออกดที่สิบโลอ่ะกดยืนยัน กดดิ
โอ้ โห จี้เดี๋ยวออกแล้วจริงถ้ามึงเสียตังค์ให้กับมันอ่ะออกแล้ว แม่งเงยคันหัวเกรียน้เลย
โอ แต่แต่ได้แน่แต่ว่าน่าจะเก็บอีกสักพักอะสาระได้เพื่อนกูว่าแหละกูกราบตีนแหละ
เนี่ยได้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 พระเจ้า อ่าเทพเจ้าจะส่งพรให้เองอาม ซึ่งเราเป็นเทพไงเป็นไง
รหัสอะไรอ่ะเหี้ยแค่
เป็นไง เป็นไงครับผมอ่ะคือเทพให้เรียกผมว่าเทพอ่ะ
เหี้ย
นี่เป็นไงเป็นไงครับสุโคตหกยังเนี่ยหืม
เฮ้ย โอ้ย ยังยังยังไอ้อยากได้อยู่
ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย
สวยอ้าว
หืมสุโคตหกยังครับ
ถือโค้ดหกแล้วถือโค้ดหกแล้ว
ยังไงครับเนี่ยหืม
โนไอ้แบงค์ถือโค้ดแบงค์หกแล้วไอ้สัตว์กูเห็น
อ่า
เอาไอ้ได้สองโลนแบงค์สองโลน
<laughs> ได้อีกสองโลน
ส่งเวลาไป
สองโลนี่แหละเองออกแล้วเองออกเองออกทองละได้ทองละ
อะไรวะน่ะ
อ่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันต่อไปได้ทองละ
ไอ้ส่งเวลาไป
เชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ
ไอ้ถ้าถ้าเองเชื่อในตัวเรามันออกแน่ๆเว้ยแต่แต่เองแต่เองบอกว่าไม่เชื่อไงเมื่อกี้อะโหเอ้ย
เชื่อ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  เชื่อ เฮ้ยได้อีกได้อีกมึงไปกดไอ้เหี้ยนั้นให้หมดเลยเนี่ยนะกดทีละโดนเลยพวกนั้นเดี๋ยวได้กี่โดนวะดูดิ
อ๋อไอ้นั่นน่ะนะ เนี่ย
เอ้ยได้อีกประมาณกี่โลวะนะ
<coughs>
ประมาณสี่ห้าโลอ่ะกดไปเลย
ยังไงก็ออกเชื่อป่ะ เองต้องเองต้องเชื่อเองต้องเชื่อมั่นในตัวของพระเจ้าเว้ย
โอ้ยเชื่อเชื่ออยู่แล้วโอ้ท่านท่านศาสดาครับจัดให้ผมทีครับจัดมาดิ
ใช่ไหม เนี่ย เองเองดูชื่อนี้ไว้ไม่
มึงไม่ต้องไปดูหรอกไอ้ตรงเนี้ยมันไม่อัปเดตให้กู
เองดูเองดูชื่อนี้ไว้ เองดูชื่อนี้ไว้นะเนี่ยเห็นเห็นเลขนี้ไหม
เออ อ่าเห็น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 โอ้ย
มันมันคือเลขอะไรมันคือเลขอะไร
สีทอง ห้าห้าดานห้าดาน
อ่ะนับนับหนึ่งถึงห้าดิ
หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเอาเหรียญมาแปะหน้าผากก่อนแป๊บนึงหาก่อน
<laughs>
เอาละเอาเหรียญแปะหน้าผากละไอ้เหี้ยหน้าผากเว้ยมันอ่ะมันไม่ติดอ่ะหนึ่ง สามไปเลย
เอานับหนึ่งถึงห้าไม่ใช่เหรอมันก็ออกสามดาวเลย
เอา เอาเหรอ ไม่บอก หนึ่งถึงห้าไปเลย
หนึ่งถึงห้าไป
เสียเวลาไป เย้ย สไลด์ตัวดิ
ไม่แล้วว่าเองอ่ะยังไม่ยังไม่ถึงท่องแท้ของพระเจ้าเว้ยเดี๋ยวกูเอง
เองเอง
หนึ่ง สอง สาม สี่
มึงนับถึงสามมึงนับถึงสาม
<laughs> เอาไม่ทันเลย
มึงนับถึงสามไม่ใช่
ซื้อเอง เดี๋ยวไม่กดแม่งเลย
ได้สองโลนได้สองโลน อะไรวะน่า
เดี๋ยวไม่นับเลย เอาผมไม่นับออกกี่ดาว
เฮ้ย สาระสาระขอสาระวันนั้นเราจะได้อีกโลนึงไอ้เหี้ยอีกโลนึง
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้
ไอ้เหี้ยได้ได้อีกโลนึงมั้ง
เนี่ย ได้อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวได้
นะ
เฮ้ย
ได้อีกตัวหนึ่ง
ขอขอสุโคต
ไม่ให้อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยมีสองตัวติดเลย ได้ได้สองโลน
ได้อีกสองโล
โอ้ยได้ไป
เฮ้ยยังไงก็ได้เนี่ย
อะไรกันครับเนี่ยเขาเรียกว่าต่อชีวิตไปเรื่อย
ยังไงก็ได้เนี่ยจริงๆนะได้แน่นอนดีลูกอีกตัวหนึ่ง
ๆเธอต้องออกม่วงเรื่อยๆ
ได้แน่นอนแต่ไม่ใช่วันนี้
ต่อชีวิต
not today ว่ะ เฮ้ยหมดแล้วหมดตัวแล้วแม่งเฮ้ยยังเหลือเหลือเพชรเหลือเพชรเท่าไหร่กูยังไม่ฟาร์มรายวันเลย
暇やったら何か話したるで。
เชีย
อะไรได้ทีเท่าไหร่เนี่ย ทีเท่าไหร่วะนะ ทีสาม
สาม
ยังได้ทีหกไม่ได้เหรอ เฮ้ยของซาร่าสวยมากมันรูปอะไรเทงู
รูปไอ้เนี่ยพัดมัน
อ๋อรูปพัด สวยสวยอ๋อพัดใบไม้ใช่ไหม
เชีย
เฮีย เฮียแล้วไงนี่เราตอนเนี้ย
โคตรเท่เลยหนึ่งเนี่ยอามึงต้องมาถึงจุดนี้นะเนี่ยถึงตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย มันไม่ได้มีประโยชน์เหมือนจีนนะเพื่อนใจเย็นอ่ะ อ่ะไปไปไปปลดพวกนั้นด้วยพวกหมีพวกซูโครสอะ
นี่
พวกหมีโซ่ซูโครสอะไปปลดด้วย
ได้ได้ได้
ไอ้ตัวนี้ยังยังไงก็น่าจะอีกนานกว่าจะปั้นอะ ปั้น ไอ้นั่นก่อน ให้เสร็จก่อน เอาว่ะขาดตีเดียวว่ะแต่กูได้มาแบบติดๆกันเลยว่ะ
เอาว่า
เท่เกิน
ได้แบบลืมๆนี่
เฮ้ยซินซินอย่างมึงมันเป็นมันเป็นตัวที่หลุดมาตัวเดียวนะแทนที่มึงจะหลุดชายน้อย
นี
เชี่ยสุโขมั่น
ปลดเลย
ครบแล้วอ่ะ โอ้ฟิน
เป็นไงแต่กูเล่นรายวัน
โอ้ เออว่ะเล่นรายวันยังได้สักโลนมั้งเนี่ย
ไปยัดไปยัด
ของครบแล้วแต่ยังยัดเลย
อยากได้สายอยู่อะ เนี่ยมาเห็นไหมตัวที่สี่นะอยากได้
เฮ้ย
หาจากไหนสิบโลวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน
ทำไมอ่ะ อ่ะมึงขาดอีกสิบโลได้เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หาจากไหนสิบโลไม่รู้แล้วเมื่อกี้เปิดไปเท่าไหร่เอาไปประมาณสี่สิบป่ะ สิบห้าสิบแต่ละเลย
สี่สิบห้าสิบละอืม
อืม กูไปหาเองดีกว่า
อืม
จะน่าแบบปั้นในเรื่องแป๊บเดียว กูไม่อยากเปิดเฟซเลยตอนนี้
จริง
ลองลองอะไรไปนะ
ฮะ
แบบทดสอบมันแบบทดสอบมันลองกดแบบทดสอบดูดิ
แบบทดสอบได้
รับซ้อม
<laughs> ไม่มีแบบสอบถามกรอก
ไม่มีให้เข้ากัน
อะไรวะ แล้วมึงจะมีไว้
ไปละ เจอแล้ว
เฮ้ย
ทำขี้
อันนี้อาจจะเป็น
ขี้เกลืออะไรฮะ
มาละ
อาจจะมีอะไรบางอย่าง
เย้ย
ไม่หรอกไอ้เหี้ย ไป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  ลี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 
เงี้
ได้ไปรีรีเข้ารหัสตัวเองละ ได้เวลารีละลีลีลี
เออโคตรเชี่ยเลย กี่โลวะเมื่อกี้ สามสิบสี่สิบปะสี่สิบห้าสิบนั้นน่ะน่าจะ เขียวไหนอะ
บ้าจริง
นั่นน่ะ
ดาบเขียวเมื่อกี้เหรอ
เออ
อืม ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเป็นชำนาญธาตุไม่เหรอแต่ว่าไอ้พายุน่าจะดีนะ
มาแล้ว
มีคน
จริง
ดี โอ้ย
ว่าไอ้เขียว สุ่มโลถาวรได้
ไม่เดี๋ยวทำเลยไอ้เหี้ยเลย
อุตส่าห์แบบได้ทองแล้วไอ้โลถาวรเนี่ยแม่งได้ อะไรนะอาควิล่าปะ ก็แจ้ง
ไม่อยากได้เลย
อยากได้ธนูไง
ดีลุก
แบบลูก
เอมอ เอมอสกา
อ๋อเอมอส
อะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่ดาบเล็กอะ
นึกว่าดีลุก
สามสิบโล
อยาก
สามสิบโลไปแล้วสามสิบโล
ป้าบ
สอง
เออ
เอาว่า
สาระสี่หนึ่ง
รวดเร็วทันใจปลาร้าหล่น
สาระ
มันไม่ได้ตัวเลยเนี่ย
สาระไอ้เหี้ยเอ้ยสาระ
นี่
เอ้
นี่ไง
ย ตัวแรกไอ้สัส
อ๋อยังไม่ได้สี่หนึ่งอ่ะอ๋อเพิ่งสุ่ม
เอาว่ะเราก็มาว่ะ
จัดไปครับ
เราเปิดได้น้อยกว่าเองเยอะเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลงอาบิดต่อ
เฮ้ยก็ไม่ใช่เหี้ยเอ้ย
มาบิดต่อ ที่
สาระสี่หนึ่ง
ทำกิจกรรมให้
เออเราเปิดไปหกสิบโลแล้วยังไม่ออกเลยครับ
เราต่อไปปอกแน่นอน
เย้ย
ไอ้เคด่าพี่
โฟเนียส เฮ้ยด่าโฟเนียน
ออกแน่อันเนี้ยออกแน่
เจ็ดสิบแล้วเหรอ
ทอง
โอ้ย
ออกมาครบแล้วอ่ะมันครบแล้วอ่ะ
เฮ้ยทอง เฮ้ยห้าสิบห้าสิบว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะไอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่แถมแม่งมีแถม
เหี้ย เกมกากไอ้เหี้ยเกมกากเกมกากเกมกากไอ้เหี้ยไม่ไม่เกมกากเกมกาก
มีมีแถมมีแถมมีแถม
ไม่มีแถมอะไรทั้งนั้นนะเกมกาก
กู มึงพูดอยู่แล้วมึงพูดไปเองไม่ใช่เหรอว่ามึงอยากได้ที่ลุกอ่ะ
ประชด
นี่ไงแบงค์
มึงไม่น่ามาช็อตนะ
เฮ้ยแบงค์มีมี mission complete แล้วนะเว้ย
เกมกากไอ้เหี้ย อ้าว
แม่งมาเป็นคู่กันเลย
เฮ้ย มึงอยากได้ไหมเหรอสมัยก่อนดีลุกอะมึงบอกกูไม่ได้ดีลุกนะกูจะไม่ปั้นตัวผู้ชาย
เกม
นี่ไงมึงได้แล้วเนี่ย
ไม่ปั้นตัวชายยกเว้นดีลุกเนี่ยไอ้ได้แล้ว
นี่ไงได้แล้วเนี่ย
เกมกาก
ตัวไฟ damage ไงเห็นบอกอยากได้ตัวไฟ
นี่ไง
damage ไหมฮะ
ดีพีดี ดี พี เอส ธาตุไฟเลยเนอะ ดี พี เอส ธาตุไฟเลยเนอะ
สุ่มใหม่อย่างรวดเร็วครับ
แต่ไม่ใช่ตรงนี้ไงมันบอกกูอยากได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้
อะไร
การันตีแล้ว
จัดไปอีกก่อน
ไปแล้ว
อุ้ยสีหนึ่ง
เรากูฟาร์มเพชรก่อนมันใกล้แตกแล้วแปดสิบโลแล้วเนี่ย
ร้องไห้ปะ ร้องไห้เลย
บัลลังก์แห่งนิรันดร์
เดี๋ยวเย็นๆตลาดน่าจะ คึกคืนเลย
คือ
คุกกุนคุกกุน
จริงๆตอนนี้น่าเขาน่าจะทำงานกันอยู่
เพียงหลิงซีห้าว่ะ
มันก็เลย
ไม่หก ยังไม่หก
อย่างซูโคสอ่ะ
ยังไม่หกอีกว่าแบงค์อะไรวะนะ
เออ น่าตกใจจริงๆ
ซูโคสซีสี่
กูล่อหกทุกตัวเลยสัตว์เมื่อกี้
เออ
เวรจริง
สาระซีสอง
อุ้ยดีนะไม่กินอาร์มก็ยังดี
เอ้ยหนึ่ง
เอ้ามันแจกดาบวันไหนอ่ะดาบไม่ได้มันแจกยัง
วะ
หรือมันแจกวันไหน
ดาบไหน